สวัสดีครับ พบกับ INSEE Insight นะครับและทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเราครอบครัว INSEE นะครับวันนี้มีนาสุขุมานนท์รองประธานบริหารการตลาดและงานขายของปูนอินซีมาร่วมรายการนะครับก็แน่นอนฮะพี่แมวมาพบกับพวกเราก็จะต้องมีอะไรที่เป็นแนว how to เพื่อให้ปฏิบัติได้ ซึ่งพี่แมวเองก็ทดลองมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี้ยนะครับแล้วก็พอทดลองมาเออมันได้ผลก็ทำเป็นข้อๆไปหน่อยบางทีอ่านจากหนังสือมาเอ้ยเข้าท่าฮะแล้วก็เลยลองไปลองทำดูเอ้าโอเคเลยอย่างเงี้ยพี่แมวก็จะทำเป็น
อืม ใช่ค่ะ ใช่ ไม่จริงจริงๆแล้วเนี่ยเอ่ออันคือทุกอย่างเนี่ยเราก็อ่านมานั่นแหละนะคะอ่านแล้วเราก็ต้องนำมาปฏิบัติด้วยเนอะ
อ่า ฮะ ครับ อ่าฮะฮะมา apply ใช้ครับ
อะไรค่ะ วันนี้เราก็จะคุยกันถึงเรื่อง
ครับ
how can I become
ครับ
a better listener
เป็นผู้ฟังที่ดี
ใช่
โอ้
แต่ทุกคนก็เป็นผู้ผู้ฟังนะ
ฮะ
แต่บางคนก็ไม่ค่อยฟังนะ ชอบพูด
ครับ และส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะว่าถ้าเมื่อไหร่มีความรู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถในการพูดต้องแสดงออกแต่พอมีความสามารถในการฟังไม่ยักแสดง
คือ มันใช่ คือเวลาพูดแล้วเนี่ยเราก็
<laughs> ฮะ
draw attention ของคนได้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เวลาเราพูดแล้วเราก็แบบมีคนมาสนใจเรา แต่แหมเราไม่ได้ทำเป็น
ครับ อืม
ทอล์กโชว์นะ
ฮะฮะฮะ
ว่าคนมานั่งฟังเราพูดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นี่เราพูดถึง ability to listen ก็หมายความว่า
ครับ ฮะ
เวลาเราฟังคนอื่นเขาพูด ฟังลูกน้องเราพูด
ครับ
หรือฟังนายเราพูดเนี่ยมาบางคนที่บอกว่าฟังไม่ได้ศัพท์
ครับ อ่า
จับมากระเดียดเนี่ย
อ่าอ่า
ก็หมายความว่า
อ่า
เราเองเนี่ย
อืม
ไม่โฟกัสในสิ่งที่เขาพูดอยู่ใช่ไหมฮะหรือเราเนี่ย
ครับ ใช่ ฮะ
ไม่รู้ว่าเขาพูดเรื่องอะไรอยู่ใช่ไหมฮะเราก็ใจลอยไปแล้ว
ครับ ฮะ ใจไม่อยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่ทีนี้ก็บอกว่าเนี่ยทำไงให้เป็นเอ่อ
น่านะฮะ ครับ
good listener หน่อยนึงนะ
ครับ อ่า
เอ่อการที่เราเป็นคนพูด
อืม
เอ่อพูดแล้วไม่ฟังเลยเนี่ย
ครับ
นะมันก็คือคือถ้ามีคนฟังเราก็โอเคนะถ้าเรามีอย่างที่เราไปฟังคนที่เขาเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังเราก็นั่งตั้งใจฟัง
อืม อืม
ชอบมากเลยแทนที่เราต้องอ่านหนังสือเองใช่ไหม
อืม แล้วก็จดนะฮะจดไว้ด้วยเอามาเล่าต่อด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเป็นบุคลิกพี่แมวเลย
ใช่ ใช่ ใช่
ชอบมากยิ่งใครเล่าประวัติศาสตร์นะย้อนอดีตไปเยอะๆเลยนะโอ้โหอย่ามา interrupt ฉันนะ
ใช่ คือ ชอบ
ฉันจะจดอย่างเดียวอืมฮะฮะ
ชอบชอบเพราะว่า
ครับ
เราเราก็แล้วเราก็ไปอ่านเพิ่มนะเวลาเราอยากจะรู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปอ่านเพิ่ม
อ่าฮะ ครับ อืม
คือพี่เราอาจจะเป็นคนที่มี curiosity สูง
อืม อ่ามีความอยากรู้อยากเห็นสงสัย
ใช่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่อยากรู้อยากเห็นเรื่องคนอื่นนะ
อืม ทำไมไม่เรื่องเรื่องที่เป็นประโยชน์เรื่องที่เป็นประโยชน์
โอเคโอเคโอเค
เรื่องที่เป็นประโยชน์อันอันนั้นมีกันทุกคนแหละไอ้ไอ้อยากรู้อยากเห็นเรื่องคนอื่นเนี่ยมีทุกคนจะมากจะน้อยเพราะว่าเวลาคุยลับหลังเขามันมันอะ
นะคะ เนอะ เออ อืม
อืมหน้าตามนจะออกหมดนะว่ามือไม้อะไรแบบนี้นะแกรู้หรือเปล่าอื้อหืออะไรเงี้ยนะท่าทางมันออกหมดใช่ไหม
ยุ้ยยุ้ยคงแบบว่า โอเค
มา เข้าเรื่องเราเราเข้าเรื่องเรานะฮะ
ค่ะ อันนี้เราก็ได้มาจากเอ่อเอ่อจอห์นซีแม็กซ์เวลล์นะคะ
ฮะ อ่าเดี๋ยวขอดูขอดูสไลด์หน่อยนะฮะนี่ฮะ
ค่ะเอ่อเป็นเป็นเป็นหนังสือนะคะ
ครับผม ครับผม
เอ่อเรื่อง relationship นะคะ
วันโอวัน
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
วันโอวันนะครับจอห์นแม็กซ์เวลล์นี่คนไทยรู้จักมาก
นะคะ ค่ะ
เพราะว่าผลงานเยอะจริงๆ
ใช่ค่ะเกี่ยวกับเรื่องเอช
โอ้โหหนังสือออกมานี่
อาร์ เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะคะทั้งหมดของเขานะคะเขาก็บอกไว้ว่านะคะ
หมดเลยฮะ ฮะฮะ นะครับ อ่ะ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ
บอกว่า
อืม
the uh,
ฮะ
ability of uh, ability to skillful listen
ฮะ
is the foundation
ครับ
to building positive relationship with others จริงหรือเปล่า
นะมัน มันชัดเจนมันชัดเจนเลยจริงๆครับจริง
จริงไหมยุ้ย
ๆ ครับ ความสามารถในการฟังเนี่ยเป็นรากฐานที่จะสร้างเรื่องของความสัมพันธ์
ถ้า
ใช่เลย
ใช่ เป็นเพราะว่าเอ่อการที่เราแหมเราเรา
นะ อืม
อยากจะเป็นมีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ย
อืม
เราก็อยากจะรู้ว่า
อืม ฮะ
เขาเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราต้องฟังเขาก่อนนะหรือใน
ฮะ ใช่
relationship อะไรเหมือนลูกค้าอย่างเงี้ย
ครับ
ลูกค้าบ่นพูดอะไรเนี่ย
ฮะ
เราก็ไม่สอไม่แทรกเข้าไป
ไม่แทรกไม่เถียง ไม่โต้ฟังหมดก่อนเลย
ไม่เถียง ใช่ ฟังก่อน
ครับผม
ฟังก่อนแล้วก็
อืม
บางครั้งเนี่ยที่มาบอกเนี่ยนะคะ
อืม
เอ่อพี่เราสอนตลอดเวลา เวลาคนโทรมา complain เรื่องอะไรเนี่ย
ครับ
ให้ฟังให้เขาจบนะคะ
ครับ
ให้เขาระบายให้เขาหมดสิ้น
อ่าครับ
แล้วก็ค่ะ
อ่า
เอ่อค่ะ
อ่า
รับทราบค่ะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
อืม
นะคะคือ
แล้วมีอารมณ์ร่วมไปด้วยได้ไหมโอ้
เอ่อเอ่อ
อย่างนั้นเลยเหรอคะโอ้โหใช้ไม่ได้เลยนะคะเนี่ยอะไรควรควรจะขนาดไหมหรือไม่ต้องฮะ
ไม่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะเวอร์ไปค่ะ
อันอันเวอร์ไปใช่ไหมฮะ
อันนั้นต้องใน
อืม ฮะ
ในน้ำเน่าเหมือนที่ยูชอบดูนะคะ
โอ้ครับครับ นึกว่าจะ
<laughs> ไม่ต้องมีอารมณ์ร่วมมากนะคะพยายาม
อ่ะอ่ะเวลาเขา complain ไงเหมือนกับเราอยู่ข้างเขาเลยไงอ่า
อ๋อ มันไม่ต้องถึงขนาดนะคะเลยคะค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
อืมครับ
แล้วก็ฟังเสร็จแล้วนะคะบอกว่าเขาต้องการอะไรเราถึงจะรู้จริงไหม
ฮะ อ่าใช่ใช่อ่าถ้าเราฟังหมดนะเรารู้จริงๆนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้นะครับผมต่อเลยนะฮะ
นะคะ ถูกต้องค่ะ นะคะกดต่อนะกดอีกนิดนึงค่ะ ก็บอกว่าแล้วโดยเฉพาะเนี่ยนะคะ
เนี่ยครับ ครับ
โดยเฉพาะนักการเมืองอะไรทั้งหมดเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
สส
ครับ
ทั้งหมดสวอะไรก็ตามเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ ฮะ
เนี่ยจริง
อ่า
ๆ แล้วผู้นำเนี่ย
ฮะ
นะคะ
หูของผู้นำเนี่ย
ต้องฟังเสียงของประชาชนนะ
มันต้องสั่นไปด้วยเสียงที่ผู้ฟัง หรือผู้ประชาชนเนี่ยเขาพูดอะไรเข้ามา
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
โอ้มันกลับกันเลยเนาะ อืมอันนี้หูประชาชนสั่นโอ้โหอะไรที่ผู้นำพูดมา ไม่เข้าใจ
ไม่
อะไรวันนั้นนะพูดอะไรอะ
แหมยุ้ยคือจริง ๆ แล้วเนี่ยพี่มา
<laughs> ของบ้านเรามันเป็นอย่างนั้น
พี่มาบอกว่าบางครั้งเนี่ย
ฮะ ฮะ
แม่ก็เขาก็ทำงานลำบากนะ
อืม
เพราะว่ามันมีเสียงหลายเสียงแล้วการที่เราจะทำให้ประเทศเราไปข้างหน้าเนี่ย
อืม ฮะฮะ
เราเราเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
อืม อืม
เต็มใบเนี่ยเราอาจจะไปเดินไปไม่ได้นะ
อืม อืม
เราอาจต้องมีลักษณะเป็นผู้นำต่อ แต่เพียงว่า communication skill
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ
คือการที่เราจะต้องบอกเขาว่าทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้
อ่าทำไมต้องรวบรัดแบบนี้อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
สมมุติ ใช่ ใช่เราต้องเราต้องพูดในภาษาเดียว
อ่า สื่อให้เข้าใจ กับเขา
กับที่เขากับเขา เพราะว่าเราฟังว่าเขาพูดภาษาอะไร
ครับผม ครับ
เราจะได้พูดภาษาเดียวกับเขานะ
อ่าครับใช่ใช่ใช่นะฮะแต่แต่อันนี้อันนี้โดยหลักการเอางี้แล้วกันเราจะสื่อเรื่องนี้ไปถึงระดับผู้นำในองค์กรดีกว่าคนที่มีลูกน้องมีผู้ใต้บังคับบัญชานะครับแล้วคุณเป็นผู้นำอยู่นะฮะถ้าคุณไม่ฟังเสียงผู้ใต้บังคับบัญชาคุณเนี่ยเขาไม่ฟังอะไรที่คุณสะท้อนขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ย
อืม นะคะ ใช่ ใช่ เราก็แก้ปัญหาเขาไม่ได้
คุณ อาจจะลำบากหน่อย
นะคะ เราก็เดินไปไม่ได้
นะเอางั้นดีกว่า นะครับอ่าเรามาดูต่อ
นะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเอ่อต่อไปนะคะ
ฮะ ครับ
ก็เป็น the value of listening
อ่า
นะคะ
คุณค่าของการฟังอยู่ที่ไหน
ก็คือคุณค่าของการฟัง
ฮะฮะฮะ
นะคะอยู่ที่ไหนนะคะ
หรือว่ามันทำแล้วเนี่ยนะฮะมันทำให้เกิดอะไรมันได้อะไรยังไงนะครับ
ถูกต้อง value ก็คุณค่านะคะ
โอ้โหนี่บานเลยพี่แมวอืม
ก็หนึ่งคือแบบว่า หนึ่ง
อืม
เอ่อก็คือแบบว่า listening show respect แน่นอน
ฮะ ครับ
ใช่ไหมเวลาเราผู้ใหญ่พูดเนี่ยเราน้อมรับ
ฮะ ครับ
ก้มฟัง
ครับ
show respect ไหม
ครับครับ
นะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยมันมันแบบว่ามันจะทำให้เรา impress เขาด้วยนะคะว่าเราเนี่ยเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะแล้วก็เอ่อหลังจากนั้นเนี่ย
ใช่ ฮะ ฮะ อืม
เราก็ต้อง stay focus ด้วยนะไม่ใช่ว่านั่งนิ่ง
ครับ
ๆ แล้วก็ไม่ stay focus นะคะ
ครับ
เขาก็พี่เอาชอบอันหนึ่งเอ่อเอ่อที่ที่พี่เอาไปอ่านในหนังสือเล่มนี้มาบอกว่า
ฮะ ครับ
be impressed
ฮะ
and interest
ฮะ
not impressive and interesting คือมันเป็นการเล่นคำ
อ๋อ อ่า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 ฮะ
นะคะ แบบว่าให้เราเนี่ย
ฮะ
ทำให้เขารู้สึกว่า
ฮะ
เรา impress
ฮะประทับใจ
เขา
to be impressed นะฮะ
ประทับใจ อ่า
ทำให้เขารู้สึกประทับใจในตัวเรา
ใช่
นะฮะ
ใช่แล้วก็เราก็น่าสนใจ
นะฮะ อ่า to be interested in คือแหมเราเราเราสนใจเขานะโอ้โหที่คุณพูดมาเนี่ยนะเฮ้ยนี่เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ยผมสนใจมากอ่า
แบบ สนใจนะเพราะใช่ ใช่ ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยเป็นคน
อืม อืม ไปสร้างคือ impressive
สิ
<laughs> ให้เขาสร้างความประทับใจเอ่อเอ่อ
อ่า เออ ในในตัวเราให้เขา
อ่า อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะหรือทำตัวเราให้เป็นที่
ใช่ไหมฮะแล้วก็ ทำตัวเราเป็นที่ เพราะว่าการ
interesting อย่างเงี้ยนะ
ใช้บางทีเนี่ย
ฮะ
พอ
อืม
เราถามพอคนนี้เขาพูดแล้วเราถามเนี่ย
อืม
เราจะ draw attention
ครับ
ซึ่งมีคนทำเยอะมากยุ้ย
ครับ ครับ
ในในองค์กรเนี่ยนะคะเวลามีประชุมเยอะๆเนี่ย
ครับ อืม
บางทีคนก็ยกมือถามเพื่อจะได้
อืม
draw attention ให้ตัวเองนะ
อืมอืม
นะคะนั่นก็เป็นอันนึง
ยกมือถามยกมือขอพาดพิงยกมือประท้วงอะไรเงี้ยเนี่ยเออเนี่ย
ใช่ เพื่อจะได้
มากล้องมันจับไง
นะคะ ค่ะ
อ่า <laughs> นะครับเอาโอเคเข้าเราเดี๋ยวเราหลุดไปเอามามาเรื่องแรกก่อนนะครับว่าการฟังเนี่ย
ครั้ง ข้อต่อไปนะคะ นะกลับไปอันเดิมนะคะ ค่ะก็คือ ใช่
แสดงถึงการเคารพ
ใช่ listening building relationship แน่นอน
นะฮะ อันที่สองโอ้โทษครับ
นะคะ
<laughs> ครับผม
ก็กลับไปอันเดิมนะคะ
ฮะ ฮะ
ก็คือ
ครับ
ก็คือเอ่อ เราเนี่ย
ฮะ
โชว์ว่าเป็นเป็นการเริ่มต้นของ
อืม
relationship จริงไหม
อ่าใช่เลยใช่เลยใช่เลย
ใช่ไหมฮะ เขาบอกว่าเขาบอกว่าเนี่ยทุกๆคนเนี่ย
ครับ ฮะ อืม
เอ่อ need someone who feel really listen to him or to her
อ้าว อันนี้อันนี้ธรรมชาติเลย ทำไมแกชอบคุยกับเขาโอ้โหแกนะพูดอะไรไปนะเขาฟังหมดเลยนะเขาฟังเก็บทุกเม็ดเลยแล้วเขามีคำแนะนำปล่อยออกมาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนชอบอย่างนั้นจริงๆพี่แมวชอบคนที่รับฟังผมว่าพี่แมวก็เป็น
ใช่ ไม่บางครั้ง
เพื่อนพี่แมวที่รักพี่แมวอ่ะเขาชอบ
บาง บางครั้งเนี่ยยุ้ย
ฮะ อืม
เราต้องเป็น good listener
ใช่
นะเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะ
ฮะ
empty ตัวเขาเอง
ครับ
เขามีทุกข์มาก
ครับ
คนมีทุกข์เนี่ยนะยุ้ย
ฮะ
ถ้าเราได้ระบายให้ใครฟังเนี่ย
ครับ
มันก็ทุกข์นั้นก็หายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะยุ้ย
จริง
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าตอนนี้เขาต้องการผู้ฟัง
ๆครับผม
เขาไม่ต้องการผู้พูดบางคนเนี่ยนะเขาเนี่ยมีทุกข์มาอยากมาระบายความทุกข์ให้ฟัง
อืม อืม ครับครับแล้วสมมติว่าพอเขามาพูด
เรากลับเรากลับพูดมากกว่าเขาอีก
เรา <laughs> แย่งแย่งพูดอีก
นะคะ แล้วเราก็ไม่ได้ฟังเขา
ไอ้อย่างงี้
เราจะรู้ไหมว่าเขามีทุกข์อะไร
อ่า ใช่อย่างนี้ความสัมพันธ์มันก็จะไม่เกิด
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช่ความสัมพันธ์มันต้องเกิดว่า
นะฮะ มันเกิดตรงที่
สมมุติว่าสามีภรรยาเนอะ
อ่าอ่า
สามีภรรยาก็มีปัญหาจากที่ทำงานใหม่อย่างนี้
อืม อืม ครับ
เราก็บอกว่าเออสามีก็ต้องทนฟังภรรยา
ครับ
บ้าง เพราะจริง ๆ แล้วตามหลักการเนี่ยผู้หญิงก็
ฮะ
ก็พูดเพื่อเพื่อจะระบายอารมณ์แหละ
อืม อืม
นะคะอาจจะไม่ต้องการ
ฮะ
solution หรอกขอให้ได้พูดเถอะนะ
อ๋อเขาเรียกแชร์ปัญหาต้องการจะแชร์ปัญหาแต่ว่า solution มีไหมไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน
อืมไม่ต้อง
จะอาจจะผิดกับผู้ชายไอ้พูดมาเนี่ยทางออกมันอยู่ตรงไหนอ่า
ใช่ คือมันมันมันคิดไม่เหมือนกันตรรกะวิธีการคิดไม่เหมือนกันนะคะ
อ่าตรรกะ อ่าของผู้ชายผู้หญิง
เพราะฉะนั้นเนี่ยการ build relationship เราก็ต้องรู้จักเอ่อ listening skill ของเรา
อ่าฮะ ครับ ครับผมนั่นอันนั้นอันที่สองนะครับอ่ะอันที่สามเร่งนิดหนึ่งพี่แมวฮะ
นะคะแล้วก็ค่ะ แล้วข้อต่อไปก็คือแบบว่า
ฮะ
เอ่อเกี่ยวกับว่าแน่นอน
ครับการฟังเนี่ย
ฟังนะคะก็เพิ่ม
เพิ่มความรู้ทักษะต่างๆ
เพิ่มความรู้แน่นอนโอ้โหเนี่ยเราจะไปฟัง
ครับผม อืม
คนที่เราเรียกเขามาพูดเยอะแยะเหรอยุ้ย
ใช่ไหมอ่า
ที่ยุ้ยไปฟังมายุ้ยฟัง
ฮะ ฮะ
ว่าว่าฟังเอ่อ
ฮะ
seven habit
ครับครับสตีเฟนโคเว่
นะยุ้ยฟัง เออยุ้ยฟังอะไรมาเนี่ยยุ้ยเอามาปฏิบัติยุ้ยมานั่งคิดมันก่อให้งอกอะนะ
นะฮะอ่า ครับ ครับ ใช่ใช่
ทำให้ความคิดเราต่อยอดใช่
ต่อยอดความรู้เดิมเรานะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนการฟังทำให้เกิดความรู้เพิ่ม
แน่นอน นะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดไอเดีย
อันนี้นะฮะ อ่า generate idea ฮะฮะ
นะคะเขาบอกว่า
ฮะ
company ที่ดีเนี่ยนะคะ
ครับผม
เอ่อมีเอ่อ reputation ของการฟัง เพราะว่ามันจะทำให้
ใช่ใช่ ใช่
generate ไอเดียว่า think of the box เพราะ
ฮะ out of the box มั่งด้วยอะไรเงี้ยใช่ใช่ฮะฮะ
ใช่แล้วเขาบอกว่าก่อให้เกิด loyalty
ครับผม
จริงไหม
จริง
เออความจงรักภักดี เพราะเราฟังเขาอะ
ฮะ ฮะ
อย่างสมมุติว่า bottom up
อืม
มี top down
ครับผม
นะ
อืม
มันต้องเจอกันอะไม่ใช่ว่าแบบ
ครับ
top down อย่างเดียว
ครับ
นะฮะซึ่งเราลืมว่าเราไม่รับฟังว่าเขาบอกเขาทำไม่ได้หรอก
อืม อืม
นะคะที่ที่ในในใน
อืม
battlefield เอ่อใน
อ่าในสงครามในสมรภูมิรบ
ในสงคราม อ่ามันฟังมันทำไม่ได้แต่แต่
อืม อืม
เจ้านายบอกว่าให้ไปรบ
ครับ ฮะ
มันก็ตายกันทั้งหมดอย่างเงี้ยมันก็แทนที่จะ
ครับ ใช่ใช่
แล้วนะคะก็บอกว่าเอ่อเอ่อการที่เราข้อข้อสุดท้ายเนี่ยนะคะ
ฮะ อ่าอันอันสุดท้ายก่อนพักกันเนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่า
ครับผม
เอ่อมันก่อให้เกิดเนี่ย
A great way to help others
ใช่
and yourself
นะคะก็ถึงบอกนะคะเรานอกจาก
ฮะ
strong relationship แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
เราเราเนี่ยถ้าเราฟังเนี่ยอย่างที่มีสมาคมสมาริตันนะคะซึ่งเราเคยคิดว่าอยากจะไป
ฮะ
อยากจะไปตั้งเนี่ยก็คือ
นี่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  คนก็จะฆ่าตัวตายอ่ะ
ฟัง ใช
แต่เราฟัง่อ่ะบางทีนั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยนะหาประเด็นเจอพอดีแค่พูดไปอันนึงเนี่ยเอ้ยเปลี่ยนใจละช่วยชีวิตคนได้นะ
แน่นอน
ช่วยชีวิตคนได้นะนี่
ค่ะ
help others เลย
นะคะอันนี้ก็คือคือแบบว่าเอ่อ
นะครับ
value ของการที่เราเป็นฟังที่ดีค่ะ
ประโยชน์ของ listening เนี่ยฮะท่านท่านท่านผู้ชมฮะมีแค่เนี้ยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแค่หกข้อเนี่ยโอ้โหมันมันมหาศาลจริงๆเฉพาะในส่วนที่เป็นบริษัทเนี่ยนะฮะท่านลองลองนึกดูนะครับว่าหนึ่งเรื่องต่อยอดความรู้ไปได้เท่าไหร่ generate idea อีกได้เท่าไหร่ถ้าเรารับฟังผู้ใต้บังคับบัญชาเราเช่นกันผู้ใต้บังคับบัญชาสามารถที่จะส่งไอเดียความคิดผ่านขึ้นมาถึง เบื้องบนได้โอ้ที่นี่เขาฟังเราจะย้ายทำไมอยู่ที่นี่แหละ
ใช่ แล้วข้าง ใช่ แล้วข้างล่างแล้วคนข้างล่างก็ต้องฟังข้างบนให้เข้าใจว่าเราจะเดินทางไปด้วยกันได้ยังไงนะคะ
ปักหลักที่นี่แหละอ่า ครับ ฮะ ฮะ ใช่นะครับ
นั่นก็คือ
นี่นี่คือประโยชน์ประโยชน์และเป็น
ใช่
value of listening นะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะ develop
ได้ เลยเป็นเป็นเป็นของแถมนะฮะเป็นของแถมต่อนะครับแต่ว่าตอนนี้พักโฆษณาครั้งแรกก่อนนะครับ
listening skill ได้ยังไง ค่ะ
<laughs> สยาวเลยเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
ที่นี่ เราเลือกแล้วว่าจะอยู่ข้างเดียวกับโลก
ขวดมาได้ครับ
ถ้าเรารักโลก โลกก็จะรักเรา ปูนอินทรีปูนดีได้ดังใจ
กลับมาชม INSEE Insight กันต่อนะครับอยู่กับพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์ครับก็กำลังพูดถึงสิ่งที่พี่แมวเองก็ก็ทำในเรื่องนี้อยู่นะฮะคือเป็น
ค่ะ
good listener นะฮะเป็น better listener อืม
แหมพี่
พยายามอยู่พยายามอยู่
เพราะว่าพี่เราเป็นคนบางทียุ้ยก็ต้องทำเหมือนกันนะ
ฮะ ฮะ ครับ
บางทีเป็น เอ็ม ซี เขาพูดมากนะ
ครับ
อืมพี่แมวก็แบบว่ามีลูกน้องเยอะก็พูดมากนะเราต้องหัดกันเหมือนกันนะ
ฮะ แต่แต่ว่าเราเห็นแล้วประโยชน์ของของการ value of listening มันมันดีขนาดไหนอย่างไรบ้างเอาเอาคำคมสักคำคมสักนิดหนึ่งอ่าไหน
ใช่ เขาบอกว่าอะไรนะอืม ลองขึ้นเลยนะคะ ใช่ใช่
เอาหน่อยเอาหน่อยพี่แมว
you can make more friends
ฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมดูนิดนึงฮะครับ
นะคะ in two weeks by becoming a good listener
ฮะ อ่า
than you can get in two years try to
ฮะ
Trying to get people interested in you
So interested in you โอ้นี่มันชัดเจนในตัวจริงๆนะ
นะคะ เนาะ คือ
ฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเราไม่ต้องการจริงๆ
ฮะ
ถ้าเราเป็น good listener
อืม
แล้วเราถามปัญหาในเอ่อถามในสิ่งที่ที่เขาเอ่อเราอยากรู้จริงๆนะคะไม่ต้อง show off ว่า
อืม ครับ ครับ
เอ่อหรือให้กอดเกิด recognition นะคะเอ่อเราสามารถที่จะทำให้คนเขา
อืม อืม ฮะ
impress เราได้นะ
นะนะฮะอันนี้นี่กล้าท้านะครับนะฮะถ้าท่านเป็น
นะคะ
good listener นะฮะเป็นนักฟังที่ดีจริงๆเนี่ยในสองอาทิตย์เนี่ยท่านต้องมีเพื่อนเพิ่ม แต่ถ้าเกิดท่านไม่เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะไม่แน่นะครับเพื่อนที่เพิ่มมาในสองอาทิตย์นั้นเนี่ยสองปีจะหาได้หรือเปล่าอ่า
ใช่ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ดูต่อนะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ่อเราจะต้องแบบว่าทำเราจะ
นะอืม มามาดูต่อเลยครับพี่แมว ครับ
develop ยังไงเนอะ
อ่าไอ้ทักษะอันเนี้ยทักษะการเป็นเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าเราเอามาพูดอย่างเดียวแล้วเราไม่บอกวิธี
ทักษะ ใช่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 
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ต่อไปนี้เป็นวิธีนะครับที่พี่แมวก็กำลังทำอย่างเงี้ยเป็นขั้นเป็นตอนอยู่
อืม
เริ่มต้นจากเชิญครับ
ค่ะ เอ่อก็คือหนึ่งแน่นอนเราก็ต้องดูที่
อืม ครับ
speaker ใช่ไหมฮะ
คนที่พูดกับเรา
ใช่นะคะแล้วก็เอ่อแบบว่า
ครับ อืม
เอ่อพอ
อืม
แบบ process ของการเริ่มเริ่มฟังของเขานะคะ
อ่าเริ่มต้นกระบวนการแรกเลยเนี่ย
ใช่ เอ่อแล้วก็แบบว่าเอิ่ม
ฮะ อืม
ให้อยู่ให้ให้ให้แบบว่าเอ่อ get attention ก็คือดูที่ speaker เวลาบางคนเนี่ยคนพูดด้วยก็หลบ
ครับ ไม่มอง
ไม่มอง
หลบตา ก้มทำพูดไปพูดว่าไปว่าไปบางคนเนี่ยขอนายคะขออนุญาตนิดนึงเอ้าว่าไปนั่งเขียนไปเรื่อยแต่หูมันมันไม่ใช่อ่ะผมว่าถึงเวลานั้นเขาก็ไม่อยากพูดด้วย
ใช่ ใช่
คุณให้เขาพูดแล้วคุณไม่ไม่หยุดนิดนึงมองตาเขา
ใช่
จุดเริ่มต้นของทุกอย่างอยู่ตรงนั้นไงพี่
ใช่ แม้กระทั่งตอนที่ตอนที่เวลาเราทำ
อืม
presentation กับคนเยอะๆนะคะ
ฮะ ฮะ
เราอยากจะ draw attention ของเขา
อ่า
เพราะว่าเราเป็นคนพูดนะคะเราอยู่บน
อ่า
stage ที่พูดนะคะเขายังบอกให้
ครับ
look around แล้วก็ล็อก
look and lock
แล้วก็ล็อก
หาหาตาคนสักครู่หนึ่งแล้วสบตาเลยล็อกให้อยู่เลยนะ
หาตาคนสักครู่หนึ่ง แล้วก็แล้วก็ talk
look แล้วก็ talk อืม
ก็หมายความว่าเราอยู่บน stage ใช่ไหมเราก็มองไปสมมติเจอเจอเจอยุ้ย
อ่า อ่าอาจจะไม่เจอ อาจเจอผม
ซึ่งซึ่งพี่เราคงไม่เจอนะคะ
<laughs>
แล้วก็ล็อกที่หน้ายุ้ยแล้วก็แบบว่าสบสายตา
อ่าพี่เอาล็อกผมละอ่า อ่า แล้วก็คุยกับผม
แล้วก็คุยเหมือนกับว่าคุยกับ
โอ้โห
คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันแบบว่างเปล่าเกินไปเนอะ
ฮะ ผมนี่จังงังเลยเออ
โอ้โห
เขามองเราเอออ่าแล้วตัวจุดเริ่มต้นละมาละเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่
นะ อะไรนะคะก็คือดูต้องมองที่ speaker นะคะ
look at the speaker นะครับ
แล้วก็ข้อสองก็คือ
อันต่อมาครับ
อย่าไป interrupt เขา
อ่า นี่เลยนี่เลย
นะคะ เขาบอกว่าเออมันมันเป็นแบบว่านั่นแหละคือ
ฮะ มัน rude อ่ะ มันหยาบคายอ่ะ
ใช
ถ้าคุณทำอย่างนั้นนะนะฮะฮะ
่ มันมีไหมบางคนยังไม่พี่เอาก็เป็นนะบางทีเนี่ย
อืม อืม
เรารู้แล้วว่าเขาจะถามอะไรอ่ะแล้วเราใจร้อนอ่ะเขายังพูดไม่จบประโยคเลย
ฮะ
เราก็แบบว่านะแล้ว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 ในประชุมเขาก็ต้องบอกว่า let me finish my sentence
รีบรวบรัดเข้าประเด็นนะ อืม อืม
นะ
นะ
ให้ฉันจบให้ฉันพูด
ให้จบประโยคก่อนได้ไหมอืม
เออแต่ฉันไม่อยากจะฟังแล้วอ่ะเสียเวลา
อืมรู้อยู่แล้วว่าแกต้องจบแบบเนี้ย
เออเออ
อันเนี้ย rude
แบบว่า
มันเนี้ย
แต่พี่เมาก็เป็นนะพี่เมาก็เป็นเป็นมันเป็นคนแบบนี้ไม่ดี
เป็นนะ อืม
ก็บางทีก็แบบทนแล้วไงเวลาก็จะ
เวลาเวลามันบีบเวลามันบีบ
หมดแล้วอืมอืมอืม อืมอืมอย่าโอเคโอเคอะไรเงี้ยก็แบบว่า
เดี๋ยวต้องไปทำอย่างอื่นอีกอืมก็เลย interrupt อ่าฮะ
เหมือนก็ส่อเสียด คือแทรก
แทรกเอาเอาแค่แทรกแล้วกันเอาแทรกแล้วกันส่อเสียดมัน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 จะหยาบไปเอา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 แค่แทรก
อ่าอ่าแทรกแทรก แทรก อ๋อ แทรกแทรกแทรก
อย่าแทรก
ใช่ใช่
เพราะการแทรกเนี่ยมันมันเหมือนกับเขากำลังจะพรั่งพรูออกมาปุ๊บ
อืม
ไปแทรกปุ๊บเนี่ยมันไม่เดียไม่เดียมัน rude นะฮะนะฮะเอางี้แล้วกัน
อืม ใช่แต่บางบางคนก็พูดมากเกินไปเราต้องตัดตอนเหมือนกันนะ
เอออันนั้นอันนั้นอันนั้นอีกประเด็นหนึ่งนั่นนั่นคนละแบบ
อ๋อ
อ่าอันนั้นคนละแบบละ
โอเค
<laughs> อันนั้นมันก็
เออไม่ใช่ค่าตัดตอน
น้ำท่วมเอ้ยไม่ใช่อันนั้นก็น้ำท่วมทุ่งไปนะครับอันอันที่สองคืออย่า interrupt นะฮะ
อ่ะ โอเค นะคะต่อไปนะคะ อันที่สาม
อันที่สามครับ
ก็คือแบบว่า focus
อืม
on understanding นะคะหมายความว่าเขาบอกว่า
ครับ นะ
effective listen listening เนี่ย require more than hearing hearing เหมือนกับว่าแหมมันผ่านหูใช่ไหมเข้าใจไหม listen กับ
ครับ ครับ ใช่
hearing มันต่างกันใช่ไหม
เอาต่าง ไอ้ hearing มันฟึบมาเข้ามาเข้ามาทางซ้ายทะลุออกทางขวา
เข้าหู
แต่ listening มันเข้าไปแล้วมันไปอยู่ตรงกลางที่สมองก่อน
อ๋อบาง
อ๋อประเด็นเป็นอย่างนี้อ่า
อืมแม้บางทีสมองมันไม่มีนะมันเลยไม่ไปมันเลยออกไปอีกฟากหนึ่ง <laughs> นะคะ
อ่า อ่า <laughs> อ่าอันนี้อันนี้อัน นี้
It's demand that you uh, find meaning and understanding in what being said
ครับ อ่า ในสิ่งที่เขา transmit หรือถูกส่งมา
ใช่ไหมพี่มาไม่รู้สิพี่มาอย่างตอนที่ไปเรียนหนังสืออะไรเนี่ย
ครับ อืม อืมอืม
พี่เป็น good listener จริงๆนะพี่มาตั้งใจมากๆเลยอะ
ครับ ครับ
แล้วก็บางครั้งเนี่ยไม่ยอม take note ด้วย เพราะเวลาเรา
อืม
take note เนี่ย
เดี๋ยว miss เดี๋ยว miss เฮ้ยเดี๋ยวบางทีมันพลาดไปไง
ใช่ใช่ เดี๋ยวพอพอเขามีเบรกอะไรแล้วคนนั้นเขาถามเนี่ยเรารีบจดเลยรีบจดในสิ่งที่แบบว่าควรจะต้องโน้ตนะว่าโหอันนี้หรือไม่ก็ไฮไลท์ไว้เดี๋ยวจะไปอ่านนี้เพิ่มนะอะไรแบบเนี้ย
ฮะ อ่า ครับ ครับ ฮะ จดไปก่อนจดไปก่อนจริงๆฮะฮะ
แล้ว stay focus มากเพราะฉะนั้นที่เราพูดถึงว่าคนเราต้อง stay focus เนี่ยมันเหมือนกันนะคะ
ฮะ ครับครับผมอ่ะขอขออีกสักข้อนะฮะก่อนไปพักโฆษณากัน
ต่อไปเนี่ย นะคะ แล้วก็บอกว่าเราก็บอกว่า
ฮะ ฮะ
เราต้อง determine the need in that moment
determine the need at the moment ฮะฮะ
ก็หมายความว่าเราต้องแบบว่า
อ่า
determination อ่ะมีนะเราต้องรู้ว่าตอนนั้นอ่ะเราต้องการ
ครับ ฮะ
need เนี่ยเราต้องการอะไร เราฟังเรื่องนี้เนี่ยเรามี
อ่ะ
need อะไรอ่ะ
ความสำคัญณเวลานั้น
ใช่
นะฮะคุณต้องการจะให้มันอะไรให้มันเกิดอะไรขึ้นมาจากการฟังนี้
เขาสอนเรื่องนี้แล้วเราเรารู้แล้วว่า
เป๊ะเลย
point เนี่ยเราต้องการมีการแก้ไข
ครับ ครับ
เราอยากจะมาประเด็นนี้เนี่ย
ฮะ อ่ะ
เราอยากต้อง clarify ว่าเฮ้ยประเด็นนี้เป็นยังไงเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่ะ นี่นี่นี่ ครับ
เราก็ควรจะต้องรู้ว่าเเราต้องเข้าใจนะคะ
ฮะ moment ที่สำคัญที่สุดของการฟังตรงนั้นนะมันอยู่ที่ไหนนะครับคุณ determine อันนั้น
ใช่ ใช่ ค่ะ
the need อันนั้นเนี่ยให้ได้เนี่ย
at the moment
คุณก็จะโปะเชะนะครับนอกเหนือจากการที่รับ
ใช่ค่ะ
message มาแล้วทำความเข้าใจมาแล้วนะครับยังยังมีอีกอีกสองสามข้อครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าต้องพักโฆษณากันดีๆก่อนเดี๋ยวกลับมารวบสรุปเลยครับไม่ต้องห่วงครับสักครู่ครับ
ค่ะ นะคะ
Somewhere over the rainbow, way up high, there is a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow.
Bluebird fly.
เคยสังเกตไหม ภาพบ้านของเด็กๆ
And the
มีต้นไม้เสมอ
dreams that you dare to
เราอยากเก็บภาพที่สวยงามนั้นไว้
come true.
ตลอดไป นวัตกรรมทดแทนไม้ คอนวูด
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ INSEE Insight ในวันนี้นะครับกำลังอยู่กับพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์รองประธานบริหารการตลาดและงานขายของปูนอินทรีนะครับ
อือฮึ
ซึ่งวันนี้มาบอกวิธีการเป็น good listener นะครับจะ develop skill อันนี้ได้อย่างไรบ้าง เวลาเราเหลือไม่มากแล้วนะครับ ยังอีกสองสาม
ค่ะ
ข้อ
ก็
ขอรวบเลยแล้วกันนะครับพี่แมวครับดูต่อเลยครับ
ใช่ค่ะก็เขาบอกว่าค่ะ check your emotion
เชิญครับ อ่าอันนี้เจตนาเป็นยังไง
นะคะ อันอันนี้ก็คือมันเขาเขามีอันหนึ่งเขาพูดเลยนะคะบอกว่าบอกว่าเออไม่สามารถ
อืม อืม อืม
ไม่สามารถที่จะคนนี้ไม่สามารถจะ in love ได้ถ้าปวดฟัน emotion emotion คือพูดเรื่องอะไรรักๆก่อนนี้ก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
เหรอ มันถ้ามันปวดฟันอยู่เนี่ยนะ
เพราะปวดฟันอยู่ในหนังสือมันเขียนนะคะแล้วก็พี่แมวก็ว่าเออมันก็จริงเหมือนกันนะคะแบบว่า
อ๋อ โอเค ฮะ อ่าอ่า
แบบว่าเออแบบว่าบางทีเนี่ยอย่างพี่แมวเนี่ยเป็น
อ่า
เป็นแบบว่า
อ่า
บางทีแบบว่าถ้าอากาศร้อนมากเกินไปนะคะเราก็เกิดเออเออ
อ่า อย่าอย่าพูดอะไรยืดยาวมากนะ
irri
หรือซับซ้อนมากไม่รู้เรื่อง
irritate ไม่ใช่แบบว่ามัน
มันหงุดหงิดมันหงุดหงิดมัน
ผมว่ามันมัน ไม่ใช่มันมันเออเออมันแบบว่าเกิดแบบว่าเหมือนกับจะแพ้อะไรแบบนี้นะคะ
รำคาญใช่ไหม อ๋อ irritate ที่ผิวที่ผิวโอเค
irritate ที่ผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะไปคิดถึงที่ผิว
ฮะ อืม
เราก็ลืมคิดถึง
ไอไอสิ่งที่กำลังฟัง
ไอ้สิ่งที่กำลังฟัง
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เกิดหงุดหงิด
ฮะ อ่าก็มันมันแสบๆอ่ะ
นะคะ มันมันก็หงุดหงิดเรื่องอะไรเงี้ยเมื่อไหร่จะพูดเสร็จสักที
มันแตกเนื้อสาว มันแตกเนื้อสาวเปี้ยเปี้ย
ทีนี้แล้วบาง และบางครั้งและบางครั้งเนี่ยเออเราก็แบบอินกับมันมากเกินไป
ครับอ่าฮะ
สมมติว่าเราเข้าอีกข้างข้างนะแล้วเราก็แบบว่าเออทำไมเราเราทำไมพูดงี่เง่าขนาดนี้อะไรเงี้ย
เอออันนี้สำคัญ ฮะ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  ฮะฮะ อ๋อนี่นี่นี่ highly emotional โอเคโอเค
อินเกินไป highly emotional เกินไปนะคะเราก็ต้องเช็ค
โอเคครับผม
emotional ของเราด้วยว่าเราตั้งใจจะฟังเขา
อ่า ครับ
นะคะเราอย่าไปใช้อารมณ์ร่วมกับเขาเรา
ครับ ครับ
เราอย่าเพิ่งไปแบบอย่างเมื่อกี้ที่ยุ้ยบอกเนี่ย
อ่าฮะฮะ
โอ้เหรอคะเหรอคะโอ้จริงเหรอคะอะไรเงี้ยแบบยังไม่รู้เรื่องเลยแม้ไปมีอารมณ์ร่วมกับเขาอ่ามากเกินไปนะคะ
มีอารมณ์ร่วมนะอันนี้ก็ไม่ควร นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือ
แล้วก็
คือ check your emotions นะครับอ่าให้ท่านผู้ชมดูนี่ก่อนนะครับอ่าอ่ามาเลยครับมาเลยครับดูนี่ก่อน
ถัดไป นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็
นะฮะ
นะคะ
ครับ
ถัดไปก็คือ
ฮะ
เอ่อ sus- suspend your judgment นะคะ
ครับ ฮะ
แล้วก็ก็คือแบบว่าอย่าเพิ่ง
ครับ
อย่าเพิ่ง judge นะคะ
ฮะ
อย่าอย่าเพิ่ง judge เอ่อในสิ่งที่
ครับ อย่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ
ใช่
ฮะฮะฮะ
ยังฟังให้ฟังให้เขาครบก่อน
ฟัง the whole story ซะก่อนนะครับ
ใช่ นะคะนี่คือการ
ครับผม
practice ว่าเราต้องฟังทั้ง story ก่อน
แล้วค่อยมี response ออกไป
ใช่ค่ะ
นะครับนะครับ
นะคะ
นะฮะ
แล้วก็เอ่อเอ่ออันอันที่
นี่ก็ ฮะฮะ ฮะ
ทั้งหมดนะคะเอ่อ
ครับ
sum up at the major interval หมายความว่า listen
ฮะ
is most effective when it's
active
active
อื
ใช่ไหมคะหมายความว่าทั้งหมดเนี่ย
ฮะฮะ ครับ
ในในในเราต้องมีส่วนด้วยนะคะเอ่อมันเราไม่ใช่เป็น
ครับ
passive
ครับ
นะคะเราต้องเป็นคนที่ active อยู่ในนั้นด้วย
ครับผม
นะคะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเอ่อแล้วก็หลังอันสุดท้าย
นะฮะ ฮะ แล้วก็แล้วงั้นก็ถามถามฮะ
นะคะเกิดจากอันสุดท้าย
เพื่อความเข้าใจชัดเจน
เวลาเราเนี่ยเอ่อเวลาฟังคนไหน
ฮะ
จริงๆนะคะ
ครับ
เราต้องทำยังไงเราต้องเราต้องเอ่อเอ่อมีการถามด้วยนะคะ
อืม
ต้องโชว์ว่าเรา interest กับเขาคือพอเขาถาม
ครับ
คิว แอนด์ เอ ปุ๊บเนี่ยคนไทยไม่ค่อยชอบถามอะค่ะ
ฮะ อ่าไม่ชอบ
มันก็เลยจะทำให้เขามีความรู้สึกว่าอ้าวตกลงเธอเข้าใจไหม
คนพูดก็ไม่รู้ตกลงเข้าใจไหมนะครับเพราะฉะนั้น ask question for clarity นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ นะคะแล้วก็
แล้วอันนี้ฮะสำคัญสุดแล้วฮะ
ค่ะ always make listening your priority
ครับที่เรา คุยมาทั้งหมดเนี่ย ครับผม
ฟังก่อนนะคะ
ไม่ว่าคุณจะยุ่งแค่ไหน
ไม่ว่าจะคุณจะยุ่งแค่ไหน
ยังไงก็ตามแต่
ถูกต้องค่ะ
นะครับอันนี้แหละครับก็จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถเอ่อเป็น
นะคะ good listener
เป็น good listener ได้นะฮะนี่คือขั้นตอนทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ฟังให้จบก่อน
ครับผมนะฮะรายละเอียดเพิ่มเติมครับถ้าท่านผู้ชมสนใจท่านผู้ชม
นะคะ
INSEE Insight สามารถที่จะหาเพิ่มเติมได้ในบล็อกของพี่แมวนะครับจันทนาบล็อก
ค่ะ
at wordpress dot com นะครับก็จะมีเรื่องที่เคยคุยกันมาแล้วเรื่องปัจจุบันเรื่องอนาคตที่ยังไม่ได้คุยก็จะใส่ไว้ด้วยฮะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> โอเคมา
ค่ะ
เวลาหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องลากันเพียงเท่านี้ก่อนติดตาม INSEE Insight ได้ใหม่ในวันเวลาที่ท่านผู้ชมชมอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้พี่แมวจันทนากับผมลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ